ก็วันนี้ได้ออกจากญาณสมบัติเรียบร้อยแล้วนะคะ บุญกุศลและความเป็นทิพย์จะเกิดในจิต เพราะจิตยังสะอาดอยู่ แล้วจิตยังบริสุทธิ์อยู่ ช่วงนี้นะคะ ผู้ที่ตกนรกชั้นลึกหรือแม้แต่สัมภเวสี หรือผู้ที่ทำบาปมากแม้แต่ท่านพ่อพระเทวทัตนะคะ แต่ต่อไปท่านจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้านะคะ พระปัจเจกพุทธเจ้านะคะ เพราะฉะนั้น คำทำนายของพ่อพระตถาคตเจ้า แม้น ท่านจะทำผิดแต่สุดท้ายท่านก็รู้ตัวและสำนึกผิด วันนี้พี่วัลย์รู้ว่าต่อไปท่านจะกลับมาเป็นพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้า บุญกุศลของคนทำทานไม่ถึงท่าน รักษาศีลเฉยๆก็ไม่ถึงต้องเกิดจากคนที่รักษาศีลเจริญจิตตภาวนาโดยเข้าสมาธิ และทำวิปัสสนาจนถึงเป็นผู้ที่เรียกว่า บริสุทธิ์จากการปลีกออกจากทางโลกแล้วมาสร้างตบะบารมีจนครบองค์ที่บริบูรณ์ทั้งอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาและเป็นผู้ปรารถนาพระนิพพานและมีปัญญาในการเห็นอริยสัจเห็นการเกิดดับในสมาธิของจิตจนถึงการวิ่งออกไป คิดเรื่องอื่นๆในขณะที่บังคับจิตเห็นกฎพระไตรลักษณ์ที่ไม่แน่นอน จนกระทั่งเห็นกฎแห่งกรรมว่าเรานั้น ยังต้องเป็นผู้ที่มาแก้บาปของตัวเองโดยการสร้างบุญให้บรรลุหลุดพ้นจากวัฏสงสารเข้าพระนิพพานแล้วก็เหตุของความสมปรารถนาเจริญทั้งทางโลกทางธรรมทุกคนได้อธิษฐานแล้วในวันนี้ ความเป็นผู้ปรารถนาพระนิพพานและจิตตัวนี้ฝากไว้ในพระนิพพานเรียบร้อยแล้วทำสมาธิตามที่พ่อพระตถาคตทรงรับรองและ ทุกดวงจิตวันนี้ขอรวมบุญกัน เพื่อที่จะอุทิศบุญแผ่เมตตาไปพร้อมเลยนะคะวันนี้ลูกวันชิดาวันชานนท์ขอให้พุทธบุตรนะโมตัสสะ3 ครั้งจบแล้วต่อด้วยอิทัง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังบุญญะพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพระยายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพระยายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดีขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศล พึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิกับทุกบุญความดีของทุกท่านนะ เป็นอรหันต์แล้วก็ต้องมาช่วยกันสอนธรรมนะแล้วก็ขอให้ร่ำรวยมีเงินก้อนโตๆมีโภคทรัพย์นะ ขอให้ได้ลาภลอยทางอากาศสาธุนะ
มีเงินหมื่นก้อนโตๆค่ะ
มีเงินก้อนโตๆนะ แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ขอให้บารมีธรรมนะ จงเป็นผู้มีอภิญญาญาณต่อไป เพื่อจะได้นำมาใช้ในการ ดูแลในเรื่องของนิพพานธรรมนะคะ แล้วก็พาคนอื่นกลับบ้านนิพพานต่อไปให้ได้นะ สาธุ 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 หมุนกล้องให้หนึ่งรอบ โชว์นางเอกทั้งหลาย นะ นี่คือนางเอกของสกุลโลกุตตรธรรมนะคะ
โอ้
เก่งนะเนี่ย
ไม่รู้จะ
เดี๋ยวนี้เป็นมือโปร เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าทุกคนจะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ